สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ของน้องไม้ทุกคนกันเลยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยน้องไม้ก็เปิดตัวมาพร้อมกับเจ้าตัวด้านหลังนี้นะคะ เป็น TOYOTA REVO SMART CAB นะคะ มาเป็นสีขาวนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Z Edition ปี สองพันสิบเก้า และก็ที่สำคัญไมล์น้อยมากนะคะ ถือว่าคุ้มมากเพราะเป็นรถปีใหม่แล้วก็ไมล์น้อยด้วยสำหรับใครที่กำลังตามหารถสายแต่งซิ่งสายเท่หน้าหล่อนะคะ บอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เดี๋ยวน้องไม้นะคะจะพาพี่ๆนะคะมาชมด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้าของเขาเนี่ยกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ Rocco นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบกรอบโครเมียมมานะคะ บอกเลยว่าสวยงามมาก บอกเลยว่าใครกำลังตามหารถสายเท่หน้าหล่อต้องจัดคันนี้กันเลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยก็จะมีความระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีเลยนะคะ ถัดมานะคะที่ดวงไฟด้านข้างนะคะ ดวงไฟเนี่ยก็คือสภาพยังเดิมๆแล้วก็สวยเลยค่ะ ก็คือใสแจ๋วชัดมากนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ รับรองว่าขับไปไหนกลางคืนนะคะ ไฟส่องสว่างชัดแจ๋วแน่นอนเลยค่ะ น้องไมค์จะพามาชมในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ ล้อนี่ก็คือเราจะจัดเต็มมาให้เลยนะคะ จะลงล้อแม็กให้นะคะ เป็นล้อ ที อี สามสิบเจ็ด นะคะ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ นี่บอกเลยว่าบอกเลยว่าพร้อมแต่งพร้อมขับขี่พร้อมซิ่งมากนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ก็จะเป็นยางเมซิโมนะคะ เป็นยางหน้า สิบแปด แล้วก็เป็นยางปีปัจจุบันทั้งสี่เส้นนะคะ เดี๋ยวซูมกันให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะก็คือได้ไปก็คือขับกันยาวๆเลยนะคะ ดอกยางยังคมอยู่นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็ด้านบนเนี่ยจะเคลือบด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะคะ โลโก้อะไรก็คือยังอยู่ครบทุกตัวนะคะ ด้ามจับเปิดประตูเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวน้องไมค์จะพาไปอวดเม็ดอาร์ตฝั่งผู้โดยสารด้านข้างกันหน่อยนะคะ รุ่นนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นรุ่น Smart Cab นะคะ ก็คือเปิดแคปได้กว้างขวางมาก นี่เลย เปิดได้กว้างขวางมากนะคะ เดี๋ยวพามาอวดเม็ดอาร์ตกันเลยนะคะ โห บอกเลยว่า ที่อย่างน้องไมค์บอกทุกคลิปเลย ถ้าเกิดว่าอยากจะดูรถนะคะว่ารถของเราเนี่ยเกิดการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาหรือเปล่าเนี่ย เม็ดอาร์ตคือส่วนที่สำคัญนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เม็ดอาร์ตยังคมๆทุกเม็ดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ คมๆทุกเม็ดนะคะ รถเราไม่มีการย้อมแมวมาแน่นอนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันด้านหลังนะคะ เรามาดูในส่วนด้านท้ายกันบ้างนะคะ ไฟนะคะ ไฟท้ายนะคะ ทั้งสองข้างเนี่ยก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ยังไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ยังให้ความสว่างได้เช่นเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มมาในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ที่เปิดนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่เลยค่ะ ฝั่งท้ายนะคะ แล้วก็จะเพิ่มมาในส่วนของเหล็กค้ำหลบป้ายนะคะ บอกแล้วว่าสายแต่งซิ่งต้องถูกใจแน่นอนเลยนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนกับแบบแต่งมาครบครันแล้วนะคะ เอาไปนะคะก็แค่ขับอย่างเดียวค่ะ เท่ๆสาวๆเหลียวมองแน่นอนนะคะ เดี๋ยวน้องไม้จะเปิดท้ายกระโปรงให้ดูนะคะ ตอนนี้น้องไม้ก็ได้เปิดท้ายกระบะเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของตัวน็อตนะคะ โหแสงดีแดดแรงมากเลยค่ะพี่ๆโอเคมาต่อกัน เห็นไหมตัวน็อตนะคะ ยังเดิมๆจากโรงงานเดิมๆยังไงก็คือยังมีจุดแต้มสีอยู่เลยค่ะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทั้งสองข้างเลย เห็นไหม ก็ยังมีรอยแต้มสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีรอยถอดอะไรนะคะ ด้านท้ายเนี่ย ถ้าเห็นสกปรกไม่ต้องตกใจนะ เพราะช่วงนี้ฝนตกแดดออกบ่อยมาก ลมมาพัดฝุ่นมาเยอะมากนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าออกรถกับเรานะคะก่อนออกนะคะ เราก็เช็ค สามสิบ รายการให้เรียบร้อยทำความสะอาดได้รถใหม่กลิ้มเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปทัวร์ด้านในฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ นี่ค่ะบอกแล้วว่าของเราเปิดได้กว้างขวางมากนะคะ เปิดแคปได้กว้างขวางมากด้านในนั่งสบายมากนะคะ เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปลง detail ข้างในเนี่ยขออวดเม็ดอาร์ตฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เป็นฝั่งผู้โดยสาร เอ้ยไม่ใช่ฝั่งผู้โดยสารสิ ฝั่งคนขับค่ะ นี่เลย บอกแล้วว่าเม็ดอาร์ตของเรานะคะ คมคมกลิบกลิบทุกเม็ดเลยเห็นไหมรถเราไม่มีการย้อมแมวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่เลยค่ะ อวดกันให้ดูกันชัดๆนะคะ เพื่อความสบายใจของลูกค้าของพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องมายจะพาไปลงรายละเอียดข้างในกันเลยนะคะ สำหรับด้านในของเจ้า Toyota คันนี้นะคะ ก็ตกแต่งมาในโทนของสีดำนะคะ ฝั่งประตูนะคะก็มีในส่วนของลำโพงนะคะ บอกเลยว่าเหมาะสำหรับสายแต่งซิ่งนะคะ แล้วก็ปุ่มปรับกระจกนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งคนขับเลยนะคะ มีช่องใส่แก้ว ช่องใส่พวกอะไรต่างๆได้นะคะ แล้วแต่นะ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปนั่งด้านในกันดีกว่านะคะ และตอนนี้น้องไมค์ก็ได้มานั่งอยู่ด้านในของเจ้า Toyota กันแล้วนะคะ อย่างอื่นที่จะ test เลยแล้วก็จะทำเป็นอันดับแรกเมื่อเข้าด้านในคืออะไรรู้ไหม คือการสตาร์ทรถเปิดแอร์เพราะว่าด้านนอกร้อนมากค่ะคุณผู้ชม มาเดี๋ยวสตาร์ทรถเปิดแอร์กันก่อนเลยนะคะ ดูว่าระบบแอร์ของเรายังทำงานได้หรือเปล่า แอร์ของเขานะคะยังเย็นดีเลยนะคะ มีมาให้ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ มีมาให้ถึง สี่ ช่องนะคะ สี่ ตัวช่องแอร์ บอกเลยว่ายังเย็นฉ่ำมาก เย็นกว่าด้านนอกมากเลยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวน้องมายจะพาไปลง detail ด้านในกันเลยนะคะ ว่าด้านในของเขามีฟังก์ชันอะไรบ้าง สำหรับพวงมาลัยของเขานะคะ ก็เป็นพวงมาลัยหนังสีดำนะคะ ยังเป็นแบบ manual อยู่นะคะ เลขไมล์นี่ค่ะ เก้าหมื่น กว่าๆนะคะ บอกเลยว่าไมล์ยังไม่ถึงหลักแสนนะคะ ถัดมาด้านซ้ายนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องเล่นต่างๆนะคะ ตอนนี้น้องไมค์กำลังเปิด เอ็ม พี สาม อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวรับตัวโทรนะคะ สามารถ เชื่อมต่อนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงนิดนึงจะให้พี่ๆฟังนะคะ ว่าเสียงยังลำโพงยังใช้งานได้ปกติเลย นี่ค่ะ
คุณกำลังฟังคลื่นชุมชนคนเพื่อชีวิต
เห็นไหมบอกแล้วว่ารถของเรานะคะลำโพงยังดังเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวปิดเสียงนิดนึง
เมกะเฮิรตซ์ติดต่อโฆษณาได้ที่โทร
อ่า
ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง
ในส่วนของแอร์นะคะ ก็ยังเป็น แอร์ แอร์ manual อยู่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบปรับทิศทางนะคะ ปรับระดับนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ มีช่องเก็บของอะไรเรียบร้อย นี่เลยค่ะ รวมๆก็จะประมาณนี้นะคะ เบาะ มาดูส่วนของเบาะกันบ้าง เบาะของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ด้านหน้าเป็นเบาะผ้านะอาสีออกดำๆโทนเทาๆนะคะ เย็บด้วยตะเข็บสีขาวนะคะ เพิ่มความแบบสวยงามนะคะ เบาะยังนุ่มอยู่นะคะ แล้วก็เบาะผ้าเนี่ยมันจะระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของช่องคู่มือนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแกะเปิดได้ดู อ่า นี่เลย จิ้มแล้วเปิด ก็จะมีมาให้ถึงสองด้วยกันนะคะ อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวพามาชมเพดานกันนิดนึงนะคะ เพดานของเขานะคะ ก็ยังเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่มีรอยถอดหรือว่ารอยเจิมอะไรต่างๆนะคะ ดวงไฟตรงนี้หนึ่ง ดวงไฟ สอง ดวงไฟสาม นี่เลย ดวงไฟมีมาให้ถึงสามดวงนะคะ แล้วก็อ่ามีในส่วนของอ่าช่องเก็บแว่น ช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะ นี่ค่ะ กระจก อ๋อไม่ใช่สิ ตรงนี้เป็นที่บังแดดนะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ เหมือนแบบแค่แกะจากถุงแต่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ บอกแล้วว่าด้านในของเขานะคะ เดิมๆเลยนะคะ คะแนนความใหม่นะคะ ให้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องมายจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ เมื่อกี้น้องไมค์บอกว่าพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ แต่ว่าน้องไมค์ลืมไปว่าจะพาพี่ๆเนี่ยมาชมด้านหลังก่อนนะคะ เป็นผู้โดยสารด้านหลังเบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ อันนี้สามารถพับเก็บได้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ และด้านในเนี่ยก็คือกว้างขวางมากเลยนะคะ จุกจุกันไปจุกๆเลยนะคะ ในส่วนของประตูด้านข้างนะคะ ก็มีในอาลำโพงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เหมาะเลยสำหรับสายบอกเลยว่าสายตื้อสายแต่งซิ่งนะคะ ต้องจัดคันนี้เลยค่ะ ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าห้องเครื่องเดิมๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แผ่นเพจแผ่นมอกยังอยู่นะคะ จุดแต้มสูงแต้มสียังอยู่นะคะ ข้อต่อต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ปกติไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ในส่วนของเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ของเราก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะอ่าเราจะเช็คให้อยู่แล้วนะคะ ก่อนออกนะคะ เช็คก่อนออก สามสิบ รายการระบบของเหลวเช็คครบให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของแผ่นกันความร้อนมาเรียบร้อย นี่เลย ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้เดี๋ยวน้องไมค์พาฟังเสียงห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ บอกเลยว่าเสียงนิ่งมากนะคะ เสียงจริงๆ คือนิ่งมากไม่แน่ใจว่าพี่ๆได้ยินกันหรือเปล่านะคะป่ะเดี๋ยวน้องไมค์จะมาสรุปสเปคกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวเจ้า Toyota Revo Smart Cab รุ่น Z Edition ตัวนี้นะคะ ไปรอบคันนะคะ ถูกใจใครบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะว่าราคาน้องนะคะถูกมาก อยู่แค่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าราคานี้คุ้มมาก เพราะเราจะให้แม็กเวลนะคะไปถึง สี่ สี่แม็กด้วยกัน ล้อก็เป็นล้อของปีใหม่ขับกันได้ยาวๆนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องในของการตรวจสภาพ เรื่องของการเช็ค สามสิบ รายการก่อนออกจากร้าน แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นตัวของ iPhone สิบสี่ Pro Max นะคะ บอกแล้วว่าโค้งสุดท้ายเลยนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าใครสนใจนะคะ โทรมาหาน้องไม้ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ หก เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ หก เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หรือว่าจะ add ไลน์มาตาม คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ที่อยู่กับน้องไม้จนจบคลิปนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ